สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ใครคิดถึงคู่นี้ยูโรพิ้งค์พลอย ทางช่องได้เก็บภาพเบื้องหลัง MV หยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บ่มาฝากกันค่ะ วันที่ 22 เมษายนนี้แล้วค่ะ ที่จะได้ชมความน่ารักของทั้งคู่ แค่ทีเซอร์และภาพนิ่งยังทำฟินขนาดนี้ แล้ว MV จะฟินขนาดไหนคะ แอดเชื่อว่ายอดวิวต้องถล่มทลายแน่นอนค่ะ
Yeah. It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real. Won't you tell me how you feel? What your true
ด้านหนุ่มยูโรยศวรรธน์นะคะ ก็มีการเดินทางไปทอดผ้าป่าที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ แอดได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากด้วยค่ะ
Okay.
แต่ขออนุญาตแซวสีเสื้อของหนุ่มยูโรหน่อยนะคะ ใส่เสื้อสีชมพูมาแบบนี้ หัวใจสีชมพูหรือเปล่าคะ อดคิดถึงอีกคนไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
เพื่อนเอ๋ย
กูมีเรื่องจะปรึกษา
เรื่องมีอยู่ว่า
แฟนเก่ามาขอคืนดี
เขาถาม
ว่ากูยังรักเขาไหม
จำ
บ่ได้เลยวันวาเลนไทน์
มันแมนบอกทำไมข้ามท่อนล่ะแก
ข้ามเลย
อามาเชโย ฮามาเชโย
โตชิโอ
เออปวดหัวมากนะ
โอเชียวหมอเนาะ
อ๋อปวดหัวมากนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ